เอาละครับเมื่อที่เกริ่นเอาไว้ครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีช่วงนี้ไล่เรื่องและต้องติดตามต้องพูดคุยนะครับน้องยอมวันนี้จับกระแสใต้เรามาพูดคุยกับท่านสุคนนุภักดีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับสวัสดีครับท่านรองครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับเปียงสวัสดีน้องยิ่งออมกับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องชาว
ต้อนรับ
สุราษฎร์พื้นที่ใกล้เคียงทุกท่านครับ
ค่ะ
ครับผมชาวใต้นะครับท่านกับวันนี้เนี่ยแน่นอนครับคนสุราษฎร์ธานีเพิ่งผ่านกันไปสดๆร้อนๆกับเรื่องสถานการณ์น้ำที่ไม่ใช่น้ำท่วมนะผมว่าน้ำระบายไม่ทัน
อืม
รอระบายครับรอระบาย
นะในไล่พื้นที่นะครับเป็นเหมือนพื้นบ้างครับก่อนหน้านี้หลังจากฝนตกลงมา
ครับ ก่อนอื่นก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องมิ้นด้วยนะครับเราก็
อ่า
เป็นเหตุที่สุดวิสัยจริงๆกับเอาไม่ทันตรงนั้นไข่ตอนนั้นประวัติไข่โดนนี่ไข่แม่นข้าวไข่ครับ
ครับ อืม อืม
อืม
เป็นการที่ น่ากลัวนะครับเป็นเรื่องที่น่ากลัว
ค่ะ
แต่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้นิ่งนอนใจในการเยียวยานะครับก็ดูแลครอบครัวให้
อืม
มากที่สุดเท่าที่ทำได้แล้วก็แสดงความเสียใจอีกครั้งครับ
ค่ะ
คือน้องมิ้นเนี่ยก็คือหลังจากที่ฝน
การนี้
อืม
ตกหนักในพื้นที่ตัวเมืองสุราษฎร์น้ำท่วมถนนนะวันนั้นนะไอ้น้อง
ครับ ครับ
อืม
นี่ขับรถเครื่องกลับบ้านแต่ปรากฏว่าไฟช็อตใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ
อืม
ที่พื้นที่นั้นน้ำท่วมอยู่แล้ว
อืม
อืม
น้องพยายามจะเบี่ยงไปอยู่ไกลๆเกาะกลางที่ว่าน้ำนี่เปิดความสูงของน้ำมันน้อย
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ครับรถเครื่องมันก็สะดวกแต่ปรากฏว่ามันอยู่ไกลก็เศร้าไฟตรงนั้นนะครับ
อืม
อืม
ที่มีไฟรั้วก็แทรกไฟเนี่ยเราไม่รู้เราไม่เห็นอยู่แล้วมันมีทั่ว
ครับ
ค่ะ
ถึงอันตรายมากนะครับในส่วนนั้นหน่วยงานเกี่ยวข้องต้องดำเนินการ
อืม อืม
ก็ต้องรับผิดชอบนะครับ
อืม
ครับ
ตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
อ่ะอยากให้ท่านได้ย้อนเล่ากลับนิดหนึ่งว่าในพื้นที่น้ำท่วมวันนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ที่เป็นท่วมซ้ำซากเลยก็ว่าสำคัญในจังหวัดสุราษฎร์ธานีปัน
ค่ะ
ครับ
พื้นมั้งครับ
ตรงนี้ก็ไล่ปีเราเห็นเนี่ยว่าเวลาฝนตกหนักจริงๆน้ำจะแดงหมดเลยนะลมจะเข้านะครับถึงตอนนี้ท่านผู้ว่าท่านก็ลงมาด้วยตนเองนะครับลงมามันจากการแก้ไขปัญหานะ
อ๋อ อืม
ในส่วนนี้ผมว่ามันปัญหามันเกิดจากที่ว่าบ้านเมืองเจริญเจริญเร็วเร็วแล้วก็
อืม
ไม่ได้แลเลยในเรื่องมาตรการป้องกันนะครับในเรื่องการดูแลเนี่ยว่าดินทะเลดินน้ำท่วมเข้ามาเนี่ยเพราะโอกาสที่จะเกิดขึ้นแรงๆวันนี้ยังจะมีนะครับ
ยัง
อืม
แต่ตอนนี้เราแก้ปัญหาเป็นเรื่องเบื้องต้นก็คือ
มี
ค่ะ
การดูดน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อจะลงน้ำคลองบางใหญ่
อืม
พื้นที่หลักๆก็มีอยู่สามจุดนะครับ
สามจุด
ค่ะ
ตั้งแต่จุดบางใหญ่หนึ่งจุดแรก
ครับอ่ะ
ในจุดที่สองก็เป็นทากูบจุดที่สามก็แถวสวนตลาดร่มนะ
บางแยก
ค่ะ
ถึงเป็นถนนถนนปุ่นพินแต่ว่าถนนหลักๆ
อ๋อเส้นผุนพินนะ
อืม
ก็คือปริมาณน้ำที่ว่ามีปัญหาคือมาจากเข้าทั้งหมดเลย
อืม
ก็คือดินน้ำลงจากภูเขา
มันน้ำมันชะดินลงมากัน
ครับจะดินมาด้วย
อืม
อืม
อย่างบางแยกนี่ลงจากเขาทาเพชร
ครับ
ค่ะ
ทากูบก็ลงจากบนควนนั่นเลยนะอ่า
บนควนนั้นเลยครับแล้วก็สาราลงมาลงจากควนนั้นแหละเหมือนกัน
อ่าครับ
อืม
พอเราเห็นว่าบนเข้าจริงๆตอนนี้ไม่มีป่าไม้ที่ว่าเป็นพื้นที่หน้าแน่นครับแล้วก็มีการบุกเบิกพื้นพื้นที่เพื่อจะ
อ่า ครับ
ค่ะ
นำก่อสร้างบ้านเมือง
อืม
หรือสร้างหมู่บ้านก็แล้วแต่นะครับในบ้านประชาบ้านเอง การป้องกันมาตรมาตรการป้องกันในเรื่องของดินสไลด์ดินไม่มีเลย
อืม ค่ะ
อืม
ทำให้ว่าการป้องกันในเรื่องการดาดคอนกรีตหรือไม่ก็ ปลูกหญ้าหญ้าแฝกนะที่มันจะช่วยได้เยอะในการจะหล่อน้ำ
อืม
เอาผลที่ถ้าเป็นกวางมันนั้นแรงน้ำนี่มหาศาลท่านก็เห็นแล้วนี่ว่าคนก็อุทกก็ไปแต่ละครั้งนะ
ค่ะ
เอามาทุกอย่างนะครับเอาไม่อยู่นะครับแล้วตอนนี้เรารับแต่ใต้เหตุทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
อืม
ในพื้นที่ข้างล่างมาที่ไหนมันจะลงห้าที่ต่ำก็ลงที่เดิมนะครับ
ค่ะ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวไม่ยามาเปล่าผ่าดินป่าโกนแม้แต่กันตรงนั้นบางใหญ่มีการลงทุนมาสร้างแล้วนะ
ปลาดิน
อืม
ผมว่าครั้งแรกๆนะ
ครับ
ค่ะ
มีปัญหาแต่ว่าก็เอาวันไม่อยู่เลยมันต้อง
อืม
ค่ะ
แก้ไขปัญหาทางระยะสั้นระยะยาวนะครับ
อืม นั่นแหละค่ะที่ตรง
ตอนนี้ก็ได้ที่บางใหญ่เราเลียจุดบางใหญ่เราก็มีการพรองน้ำให้เร็วที่สุด
ค่ะ
เห็นมีตังตังเครื่องดูดขนาดใหญ่
ตั้งเครื่องสองเครื่องกับ
อืม
อ๋อ
แม่ดานหน้าตะวันทางนู้น
ครับ
นะบตัดตะวันตรงนั้นแล้วก็ด้านหน้าโรงเรียนมันไงเส้นมานาซานกับเส้นเข้าเรียงเมือง
ค่ะ
ครับ
ตรงนั้นสองด้านตรงตรงส่งน้ำให้ลงคลองบางใหญ่ท่าน
อืม
กับตรงนั้นในมาตรการที่ว่าเร่งด่วนตรงนั้นแต่ว่ามาตรการระยะยาวต้องต้องแลกันไม่เราต้องสร้างประตูน้ำหรือ
ค่ะ อืม
ห้าทางดัก ดักตะกอนให้ได้ก็จะลงพื้นที่นี้ทุกพื้นที่นะครับ
ตะกอนอืม ครับ
ทัดมาคลองตาโกก็เหมือนกัน
อืม
ตรงนั้นตรงจริงแค่คลองนี่ครับแค่คลองคลองคลอยโกเต้ง
ครับ อ่าอีกเดียวนี้
ค่ะ
อ่าคิดเดียวตรงนั้นแต่ว่าปริมาณการวางแผนในการที่วางน้นซอยต่างไรนะครับที่ว่าจะดักตะกอนก่อนจะมา
ครับหน้าบขสนะ ครับ
ส่งเข้าสู่ ไทยเมน
ค่ะ
ไทยเมนไปจะลงคลองคลองตาโกมา ตรงนั้นก็ไม่ได้เอาแบบได้ที่ว่าป้องกันได้เลยนะครับ
อืม
ตะแกรงตะแกรงเล็กแป๊บเดียวก็น้ำก็เต็ม
เต็ม
ดินก็เต็ม
ดินเต็ม
ค่ะ
อืม
ทุกหน่วยงานนะครับต้องช่วยกันเพราะว่าการเตรียมตัวลงหน้าอะไรก็เหมือนกันครับเนี่ยว่าการขุดลอกหรือว่าการวางแผนระยะยาวที่ป้องกันแก้ปัญหา
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เป็น
หนึ่งปัญหาแถวนู้นครับผมว่ามันปัญหาเดียวหมดทั้งสามทีนะครับที่คงแก้ปัญหา
อืม ค่ะ
คือดินตะกอนไปอุดถอระบาย
ระยะยาว ครับ
อืม
ครับ
น้ำลักๆเลย
อ่ะ
ตอนต้องวางแผนเนี่ยดักตั้งแต่ข้างบนเลยระยะยาวก็คือ
อย่าดินลงมา
ค่ะ
ครับแล้วก็ชาวบ้านต้องให้ความสำคัญตรงนี้ด้วยนะหมู่บ้านต่างๆนะครับอันตรายมากหมู่บ้านบางหมู่บ้านที่ผมเห็นมันแก่ขึ้นไม่ไหมนะครับ
อืม อยู่เหมือนเข้านะท่านนะอืม
ตัดดินเลยครับตัดดินหน้าดินมาสไลด์แล้วก็ความไกลไกลจุดที่ว่าหมู่บ้านที่อยู่แล้วก็ดินตัดมาทั้งหมดนี่ผมมา
อืม อืมเราเคยมีประสบการณ์เคยมีเหตุเลยนะ
ประสบการณ์ครับครับมี
ค่ะ
เคยพัง
ครับ
อืม
มาแล้วนะ
อืม
ก็น่ากลัวหมู่บ้านเยอะๆทั้งนั้นเลยครับที่ว่าดำเนินการส่วนแบบนี้แล้วก็ผม
อืม
ค่ะ
ว่าปัญหานี้ยังจะเกิดขึ้นอีกว่าถ้าไม่ได้รณรงค์กันจริงจังนะครับ
อืม
ค่ะ
ทุกๆส่วนไม่ว่าจุดนี้หรือจุดหน้าสถานลมก็เหมือนกันเมื่อมีการทำลายหน้าดินหรือว่า
อืม
ไม่ทำลายป่าไม้ข้างบนนั้นผมว่าไม่กี่นานก็มาปันนี้
อืม
นี่เราทำแต่ปลายเอ็ด แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้ก่อนนะครับวางแผนระยะยาวที่แก้ไขปัญหาทั้งหมดนะครับในการวางระบบ
อืม ค่ะ อืม ก็เป็นสิ่งที่ประชาชนก็คาดหวังอยู่เหมือนกัน
นะ ครับ
เพราะว่าเป็นกรณีศึกษาแล้วก็ความสูญเสียเกิดขึ้นด้วย
ต้องต้องร่วม ครับ ครับต้องร่วมมือหลายๆด้านนะครับไม่ว่าผู้ประกอบการเองชาวบ้านเองนะครับไม่ว่าหน่วยงานภาครัฐอย่างเดียวเรารับแต่เฉพาะปลายปลายน้ำอย่างเดียวก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เอาไม่ทันนะครับแก้ปัญหาไม่ได้ ครับ
ก็เดี๋ยวมาว่ากันต่อในเรื่องนี้ระยะยาวนะคะ
ครับ
ทีนี้มาอีกหนึ่งประเด็นค่ะท่านรอง เรียกว่าเป็นข่าวดีของคนเป็นหนี้และทั้งวัดต่างเป้นี่นะคะ กับงานมหกรรมแกนีสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมปีที่สองที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเราค่ะรายละเอียดงานผันปรื้อมั้งคะท่านรอง
ครับ ครับ ตรงนี้เป็นงานของกระทรวงยุติธรรมนะครับโดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในจัดงานมหกรรมแก้ไขหนี้เป็นปีที่สองแหละครับสร้างวิถีแห่งความเป็นธรรม
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มงานตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าพฤษภาคมนะครับ เวลาแปดจุดสามโซนถึงสิบหกจุดสามโซนที่ห้องบรรจงแกรนบรรโรมหนึ่งถึงสอง โรงแรมบรรจงบุรีอำเภอเมืองนะครับ มาตรการนี้ผมว่าช่วยได้เยอะนะครับในการนี่แล้วโนระบบเองหรือว่า
อืม
ปัญหาหรือว่าส่งไม่พอมามาการปรับโครงสร้างนี้
อ่า
ค่ะ
วันคนที่นี่เข้าระบบนี่บอลจะช่วยเลยครอบครัวทุกครอบครัวเมื่อวานเรียกแหละตอนนี้มีหนี้กับทุกครอบครัวนะครับ
ค่ะ
เราหน่วยงานนี้ก็เป็นหน่วยงานหลักที่ในพดุงความยุติธรรมด้วยนะครับในการนี้นี่ผิดกฎหมายอดเกิน ที่ว่ากฎหมายกำหนดก็ปัญหามาทุกวันนะครับบางคนเอามาร้อยละสิบร้อย ร้อยละยี่ตรงนั้นมาเอาไม่รอดก็ก็ ก็ต้องมาประนีประนอมกันนะครับฐานจะเอาแกตาม ระเบียบกฎหมายคุณต้องเข้าในระบบให้ได้นะครับที่ว่า
อืม
การเป็นหน่วยงานหลักในการก็ไกลเกลี่ย คนฟ้อง
ค่ะ
หรือว่าไกลเกลี่ยร่างฟ้องนะครับแล้วก็ให้ความรู้ทางด้านกฎหมายแล้วก็ปรึกษาคำสินเชื่อที่อยู่ในระบบในเป็นข้าวธนาคารและถูกต้องแต่ ปัญหาหลักๆในจัวได้เยอะนะครับเขาได้เยอะแต่ปีที่แล้วเขาก็ได้ได้ได้ผลงานดีๆรถนี้เป็นไร่ทิพล้านเหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม
นี่เข้าระบบพอเข้าระบบแล้วมันก็เบานะครับจะรอยอย่างทิพรอยอย่างเยอะเข้าไม่เกินเจ็ดจุดห้าต่อปี
อืม อืม
เกลือนี่พี่น้องประชาชนสามารถมากันได้ทุกกลุ่มทุกวัยทุก
ครับ
ทุกหนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับตรงนี้เลยกลับมาจะเผื่อตัวไม่ร้อนบางคนก็ไม่ร้อนจริงๆนะต้องเดินต้องมื่นก็ลดได้ไหมเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ต้องมีความจำเป็นต้องปรับ
ไม่แต่ถ้าสมมติเป็นหนี้นอกระบบแล้วครับจะมาคุยกับใครอ่ะเออ
ก็ก็ทางฝ่ายเจ้าหนี้มาด้วยรู้นี่ด้วยกับทาง
อ๋อ
อืม
ครูนะครับมาคุยกันด้วย
อ๋อก็คือในวันงานได้ทั้งนี้ในระบบ
ได้นะ ครับ
ระบบนอก
แล้วก็นอก
นอกระบบ
ระบบ
ระบบอาจจะมาข้อคำปรึกษากันก่อนว่าทางออกกันเป็นผันปรือ
เข้ามา เข้าปรึกษาก่อนครับ ครับ เพราะบางทีเขาเอาไม่ได้ในระบบเองเขาก็
อืม ค่ะ
อืม
ไม่มีไม่นี่ไม่ใจนะครับ
อืม
อืม
ก็คือเอาไม่รอดแล้วก็คืออย่างนอนมาปรับโครงสร้างนี้
ค่ะ
อืม
ที่ได้ไปแล้วอันจะมาก็ได้แล้ว
อ่า
นะ
อืม
ก็เอาต้นคืนแล้ววันนั้นก็ว่าไปนะครับก็
อ่า
ค่ะ
ก็เราก็เอออย่าให้ ยวนได้สังคมน้อยยวนได้อย่าให้กำไรจนเกินควรจน
อืม
จนรับไม่ได้นะทุนตอนพวกว่าสุดท้ายคนไม่มีทางอ้อมมันยังกลายเป็นเรื่องอื่น
อืม ค่ะ
ครับ
มากๆหลายๆเรื่องยังต้องต่อหน่วยงานของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของกระทรวงยุติธรรมก็มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในส่วน
อืม ค่ะ
ครับ
นี้ครับอย่าลืมครับวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าพฤษภาคมนะครับที่ห้องบรรจงแกลงบรรลุม
อ่า ถึงสิบเก้านี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
อ่าไปกันได้ทั้งสามวันนะ
ครับ
อืม นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งข่าวดีนะพี่บอกเกรียงตอนนี้สำหรับผู้ประกันตน
ครับ ต้นนะ
อ่า มาตรา สามสิบสาม เนี่ยนะคะ ก็คือการเพิ่มเงินทดแทนในกรณีว่างงานให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อันนี้ต้องทำผันพรื้ถึงจะข่าวเงื่อนไขข่าวลักเกณฑ์ค่ะท่านรอง
จริงๆมาตราสามสิบสามเนี่ยเป็นเป็นกล้องลูกจ้างหรือในหน่วยงานเอกชนนะครับลูกจ้างที่ประกันตนนะครับได้ช่วยเหลือ
ค่ะ
ในกรณีเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ไล่บริษัท ตกปิด ปิดกิจการ
อืม
ทีนี้ผู้ประกันตนตามมาตรานี้คือเขาหักเงินเดือนนะที่ว่าเขาหลายเดือนเขาล้างไว้แล้วห้าเปอร์เซ็นต์แต่ไม่เกินเจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อเดือน
ค่ะ
ก็มีสิทธิ์แต่คุณต้องดำเนินการจ่ายอย่างน้อยคุณทำงานทำงานมาแล้วอย่างน้อยสิบห้าเดือนนะครับแล้วก็
อืม
ค่ะ
อืม
คนได้เสียมาประกันอย่างน้อยห้าเดือนมา
ครับ
นั่นคือเข้าหลักเกณฑ์ก็ต้องไปเลยหลักเกณฑ์เงื่อนไขของเขานะครับว่าคุณมีเจ็ดข้อครับหลักๆจะพูด
อืมเจ็ดข้อนะครับ
ค่ะ
กล่าวๆหลักๆคือซ่อมทอมมาแล้วหกเดือนนะครับคือจ่ายมาแล้วหกเดือนในสิบภายในสิบห้าเดือนในคุณทำงานมานั่นนะ คุณได้ทำงานในหกเดือนแล้วก็มีระยะเวลาว่างงานตั้งแต่แปดวันขึ้นไป
อืม
ถ้าคุณว่างงานแปดวันขึ้นไปคุณต้องมา ข้อที่สามครับต้องขึ้นทะเบียน เขาที่ทำงานจัดหางานว่าเราได้เป็นบุคคลว่างงานนะครับ
ว่างงานแล้ว
ค่ะ
แต่ที่สี่ต้องมารายงานตัวตามกำหนดเขาจะให้รายงานตัวเดือนละหนึ่งครั้ง ต่อสำนักงานจัดหางานนะครับแล้วก็มีความสามารถในการทำงาน
อืม
อืม
ข้อที่หกคือไม่ต้องไปที่งานแล้วเขาจัดหางานเขาจัดงานคุณต้องไปนะครับตามเงื่อนไขของ
ค่ะ
อืม
เขาแต่ที่เจ็ดคือว่างงานไม่ถูกต้องกรณีที่ว่าข้อยกเว้นนะครับข้อที่เจ็ดนั่นคือถูกจริตต่อหน้าที่แต่โดนไหลออแล้วก็ไม่ได้
ครับ อ่าอัน
อืม
นะครับ
นี้อันนี้ก็ไม่ใจให้
ครับจงใจให้นายจ้างรับความเสียหายนี่ก็ไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วก็ ละทิ้งงานไม่เกินเจ็ดวันเนี่ยเกินเจ็ดวันไปนี่ก็ไม่ได้
อืม
ครับนะครับประมาทเลินเล่อทำให้ความเกิดเสียหายนี่ท่านประกอบการของฐานก็ไม่ได้มีโทษจำคุกก็ไม่ได้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
ต้องผู้ใช้สิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีชราภาพไม่ไม่จ่ายจุดนั้นนะคนที่ได้รับสิทธิ์
อืม
อืม
อื่นแล้วก็ไม่ได้การแลกเงินไขกับในรายละเอียดจริงๆก็ลงไปที่ประกันสังคมนะครับหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงฝากพี่น้องด้วยนะครับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ที่ตะว่างงานเกินแปดวันนะครับที่ได้ เสียตังค์ทำประกันไว้แล้วนะครับประกันสังคมมาแล้วนะครับมีสิทธิ์ที่เพิ่มช่วยจากที่เดิม
อืม
ให้ห้าสิบ เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่
อืม
นี่ก็จากเงินเดือนที่ว่า ถ้ากดว่างงานเมื่อวันใดรอยก็จดเชยวันห้าสิบบาท
อืม
ค่ะ
แต่ตอนนี้จะกลายเป็นวันหกสิบบาท
อืม
เพิ่มมาสิบเปอร์เซ็นต์นะครับการระยะเวลาก็คือร้อยแปดสิบวัน
อืม ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ก็สี่เดือนเหมือนเดิม
ก็ได้มีค่าใช้จ่ายก็ในช่วงนั้น
ค่ะ
ครับครับช่วงนั้นครับก่อนจะได้งานใหม่ครับ
นะครับอาจจะไม่เยอะแต่ก็บรรบรรเทา อ่าบรรเทากันไปได้นะครับ
ครับช่วยช่วยเลือกจากหน่วยงานของภาครัฐนะครับก็ได้มาสิบ
อ่า
ค่ะ
เปอร์เซ็นต์เพิ่มครับ
อืม
กี่เดือนนะครับยายวิทยา
เดือนมาถึง
ไม่จ่ายไปกี่เดือนครับจ่ายให้กี่เดือนช่วงว่าง
ช่วงห้าร้อยแปดสิบวัน
ร้อยแปดสิบวัน
ร้อยแปดสิบ
ครับสี่เดือนครับ
นะครับร้อยแปดสิบวันครับ
วันค่ะ
ครับ
เอาละครับไปกันต่อนะครับตอนนี้เนี่ย เอ็ม เอ็ม ไอ ไอ กันหมากับท่านครับเนี่ยต้องใส่หน้ากากกันเลยครับนะฮะอะไร
เออ
อืม
ช่วงเวิร์ดกันเรื่องโควิดแล้วเลยอ่ายันได้พูดประเด็นนิดนะครับการระบาดโควิดสิบเก้านี่มีข้าวใน
อืม
อ่า
โลกออนไลน์ตอนนี้ เป็นกันหมากัน
วระบาดกันนักแล้วแล้วค่ะ
กับ กับสี่หมื่นมาได้สี่หมื่นมาได้ก็ถือว่ากับมี
อืม
มีสิ่งที่เราต้องต้องตระหนักแหละนะครับว่าสี่หมื่นมาได้เกิดขึ้นมันไม่ได้ให้ไปจากเดิม เมื่อสองสามปีที่แล้วเราก็มีประสบการณ์พอสมควรในการ
ครับ ครับ
ป้องกันดูแลตัวเองในการป้องกันโควิดนะครับ ถ้าสี่หมื่นมาได้ผมว่ามันจะเรีย จะเรียแล้วมันก็ก็ยังบัตราที่น้อยอยู่ถ้าเทียบกับที่ว่าปีก่อนที่เกิดระบาดหนักนะครับ
อืม
ค่ะ
อันนี้ซีเมื่อในต่างประเทศนะครับ
ทางประเทศทางประเทศไม่ต้องเฉลี่ยแล้วนั้นเราลี่เลียงมันเพื่อเรารู้อยู่แล้วนะครับคือล้างมือให้บ่อยแล้วก็ใส่หน้ากากไปที่ชุมชนเครื่องเครื่องบินเดิน
อืม ค่ะ อืม
โดยสารได้ต่างๆที่เป็นชุมหน้าแน่น ชุมชนท่านะเราต้องดูนะครับตรงนั้นว่าเราตรงนี้มันจะ โควิดนี่จริงๆไกลๆก็วัดใหญ่แต่ว่าไข้หวัดใหญ่มันจะมีปัญหาในเรื่องการปวดเมื่อยเจ็บตัวอะไรนั่นนะครับนั่นคือไข้หวัดใหญ่
อ่า ค่ะ
แต่ทางที่ดีก็คือไปตรวจนะครับตรวจแล้วก็ถ้ามีงั้นก็ต้องแยกตัวออกมา
อืม อืม ค่ะ
ก็เป็นก็ถือว่าเป็นเป็นปัญหาที่ไม่รุนแรงแต่ได้ของโควิดนะครับไข้หวัดใหญ่น่าจะมามามาว่าเพราะเป็นช่วงหน้าฝนตอนนี้ครับทั้งโกโก้และตรองยางนี่นะครับโอ้
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ต้องสังเกตตัวเองอะนะว่าอาการผันพรื้ถ้าว่าเกิดสงสัยว่าเอ๊ะโควิดมาก็ลองตรวจนะคะ
มาผม ครับสังเกตนะ ครับ ครับ
เอ่อไปที่หม้อหรือหม้อกรถแป๊บเดียวครับเดี๋ยวนี้
อืม
ครับเราเราตัวเองก็ได้
<laughs>
<laughs> ครับเอาตัวเอง
นะมันมีเอที
เออ
ก็ได้นะ
เคนะครับตรวจสอบตัวตัวนี้ก็ได้เรามีอาการปั๊บเราจะไม่รู้ไข้หวัดใหญ่ว่าเป็นเป็นโควิดก็ไปซื้อตัวเทส
อืม
อ่าตัวเทศ
ค่ะ
ไม่กี่บาทครับไม่กี่บาทไปตรวจ
มา
นี่เราเป็นผู้เชี่ยวชาญกันแล้วทั้งเพนะคะท่านรองเราผ่านกันมาแล้วทั้งเพ
สอบด้วยตัวเอง เป็นว่ามีประสบการณ์กันนะมั้งนะมีประสบการณ์
มีประสบการณ์กันแล้วนะครับ
เออ
ครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ค่ะอีกหนึ่งงานค่ะท่านรองงานมหกรรมโอท็อปร้อยแรงแล่งข้องดีค่ะอันนี้จัดโดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานีของเรา
ครับ ครับ
รายละเอียดพันธุ์พืชจัดแค่ไหนคะ
เอ่อตอนนี้มีงานประมาณปลายเดือนนี้ครับวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สองมิถุนายนนะครับที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าสุราษฎร์ธานีนะครับเป้าหมายคือไปส่งเสริมธุรกิจฐานราก
ค่ะ อืม
ของพี่น้องประชาชนที่ว่าได้ประกอบกิจการ โอท็อปของจังหวัดไม่ว่าท้องสุราษฎร์หรือใกล้เคียงนะครับจะมาช่วยในการออกบูธก็ให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปไปแลกกันไม่ว่าเป็นอาหารของอาหารเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับเสื้อผ้าเอ้ยอะไรเราไปแลได้หมดโอท็อปก็เป็นงานที่ดังที่ว่า
ค่ะ
ไม่สามนะผมว่าน่าเป็นช่วยส่งเสริมทางการที่ท่านหลายพี่น้องประชาชนได้เยอะ เพราะฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สองมิถุนายนนะครับไปช่วยอุดหนุนกันครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นมีกิจกรรมเดินแฟชั่นนะครับแฟชั่นผ้าไทยโชว์รันโปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะครับเซ็นทรัลเวลา
อ๋อ
สิบสามนาฬิกาวันที่สามสิบเอ็ด รวมมีการแสดงกล้อง ศิลปินก็มี เก่งทัทยะนะครับน้องตอนข้าวอัธยะนี่เป็นวันที่สามสิบเอ็ดไปวันนั้นนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็ไปเลยนะครับช่วยอุดหนุนประกอบผู้ประกอบการที่สร้างรายได้อุดหนุนต่อยอดธุรกิจในในบ้านเราและก็ใกล้เคียงนะครับ ก็อยู่ที่ว่าชาวบ้านถ้าว่าไปกันมาก็ช่วยกันอุดหนุนมันก็ได้กระจายเรื่องรายได้
อืม ค่ะที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะท่านรองเซ็นทรัลนะ
นะครับ ครับเต็มท่านครับเต็มท่านสุราษฎร์
อ่ายี่สิบเจ็ด
ครับ
พฤษภาถึงสองมิถุนายนนะครับ
อืม
ครับ
น่าจะมากันไล่ไล่บูธไล่
ไล่โบสกับไล่โบสประมาณทั่วประเทศนะครับ
มากันไล่ปี
อืม
ทั่วประเทศนะครับ
เสื้อผ้ากับทั่วประเทศต้นมาจะเอาตัวลักๆเข้ามาที่เขาเด่นเด่นเด่นเข้ามา
อ๋อ
พอจะสุราษฎร์อย่างเดียวก็มันจะไม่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 นั่นแต่ใดไม่จูงใจแต่ใด
ค่ะ
อ่
นะครับ
ค่ะ
า
ครับ
ครับก็เป็นอีก
อืม
สวย
หนึ่งงานอีเวนต์ใหญ่นะครับของสุราษฎร์
ครับ ครับ
อืม
อ่าโอท็อปมาจัดขึ้นที่ศูนย์การค้านะครับใช้ชื่อภาษาบ้านเราหรือมากำโอท็อปร้อยแรง
ครับ
แหล่งของดี
มาเลยของดี
แรงของดี
อ่า
ครับของดีทั้งหมดนะครับไม่ปัญหาเรื่องเสื้อผ้าผ่อนต่างหลายมีหมดกับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยช่วยครับ
อ่ะแล้วก็ในช่วงท้ายด้วยให้ท่านรองได้ฝากพี่น้องประชาชนช่วงนี้ฝนตกทุกวันข้าวนะฝนแล้วค่ะดูแลสุขภาพกันสักนิดค่ะ
ครับ ครับดูแลสุขภาพนะครับเอ่อเดี๋ยว ฝนเดียวแดดมันแต่ว่าตอนนี้นักกับเรื่องฝนแหละเรื่องดูแลเพราะเรื่องโม่อยู่ ที่เชิงที่บริเวณเชิงเขานะครับที่ลาดน่ากลัวนะครับเรื่องนี้เรื่องฝนเพราะว่าหน้าอนาคตน่าจะเป็น
ครับ
เรื่องที่ต้องมีมาตรการในระยะไกลๆนะครับเนี่ยแต่เราเห็นตัวอย่างเลยคือแถวบางใหญ่แถวถากูบแถว ส่วนตลาดลมคือ ที่ลาดเชิงเขานี่ไม่น่าอยู่แล้วต่อไปนะครับเพราะยังทำลายทรัพยากรกันเยอะแยะวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านต้องพึงระวังนะครับตำรวจท่านเห็นมีบ้านอยู่แก่แก่เขาแก่ที่ลาดเชิงเขานี่ครับ เป็นสิ่งที่ไม่ปลอดภัยแล้วครับโอกาสน้ำปริมาณน้ำฝนปีนี้มีเยอะ พอมีเยอะถึงมันจะมีปัญหาแน่นอนนะครับในว่าเรื่องพื้นที่เดียวว่ากลุ่มดินกลุ่มไร ชะลอน้ำนี่ก็ไม่แทบจะไม่มีแล้ว
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับพี่น้องก็ฝากเตือนพี่น้องโดยเฉพาะพี่น้องที่อยู่บริเวณนั้นกล่าวนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่านะครับวันนี้แหลงข่าวชาวใต้นะครับอ่าช่วงจับกระแสใต้ต้องขอบคุณนะครับท่านสุคนนูภักดีรองผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีให้เกียรติทางรายการครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
ท่านรองครับ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องสารครับขอบคุณพี่น้องประชาชนครับ
ท่านรองค่ะ ค่ะช่วงนี้เราพักกันสักเดียวช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวกันแล้วค่ะ